ลงใกล้ๆได้หลายๆขอทีมงานจบโชคดี
3 2 1 ไป
วันนี้มันวันศุกร์นะครับ
พรุ่งนี้วันอะไรไหม
พรุ่งนี้เป็นวันเสาร์
เป็นตอนได้จ่าย
มันวันมือวันพาน ผมไปกับปัจจัยเยอะแต่ละบ้าง ฉันบอกว่าสิบพานเราหนึ่งมือเดียว เศร้าเลย เจ้ารับเรื่องไปแล้ว แล้วไปกับตายายผมว่าเขาบอกว่ากับตา
เอาไปซอยนะครับทุกงาน สุดท้ายนะครับ
ทีเด็ดวังหินนะครับ
โอ้โลเลย165,000 บาทของ 163,000 บาท ของโชคสมพรอยากรวมมวลกันดีกับน้อง ขอพี่น้องมาคุยกันมาคุย กับเจ้าของรถกอไก่ทหาร1068ศรีสะเกษไปขยับรถด้วยทางรองเพิ่งจะรับลูกออกจากศูนย์นะครับ
ไปหาคนเรียนลงว่า
กับได้เบิร์ดนะครับได้เบิร์ดไปใส่นอเบิร์ดพูดโบราณคนยกมืออยู่หมดแล้วไปละ
กับเพื่อนขอพี่ขอน้องมาตุ่มโฮม กับโปรโมเตอร์ เจ๊แหละ
รอเวลาเลย
มือนี้ เป็นมือที่ลงไปลงไปทางบ่ผ่านเลย พี่น้องแฟนเขาเชียร์แต่เพื่อนเมื่อ พี่น้องแฟนเขาเลยจะ ฝากไว้ก่อนโบราณ
เชิญรับประทาน
ครับ
จะเป็นไฟใส่300ท่าน
ครับ
กับน้อง กับ ทางคนไหนแจ้งไปทางของน้ำเคลื่อนที่เด้อ ท่าน อย่าไปเท ท่านอย่าไปเททั่วที่ทั่วแดน เอาไปมองมันเนื้อเอาไปมองมันเนื้อมองเทกับมี พี่น้องที่มาเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเนี่ยโอ้ยขาดละพอเลย ตัดช่วยหน่อยช่วยหน่อย มีที่ มีจุดให้ทิ้ง กระบอกขยะพื้นที่นะครับ สิ่งปฏิกูล มี บอที่มองเทท่าน
เดี๋ยวรอเวลาสุดท้าย